สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชัชชาติ ควงสกประชาธิปัตย์ สำรวจบางกอกใหญ่ พบพื้นที่สีเขียวไม่เพียงพอ ย้ำพร้อมประสานทุกฝ่าย ให้ประชาชนมีพื้นที่สาธารณะใกล้บ้าน เดินถึงได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่สำรวจบางกอกใหญ่ ซึ่งพบว่าเป็นพื้นที่สีเขียวเพียงแห่งเดียวในเขต ร่วมกับนายวิรัช คงคาเขต ว่าที่สกเขตบางกอกใหญ่ พรรคประชาธิปัตย์ ที่เล่าถึงปัญหาพื้นที่สีเขียว และมีความตั้งใจจะผลักดันขยายพื้นที่โดยรอบสวน ซึ่งมีทั้งพื้นที่รัฐและเอกชน ให้รองรับความต้องการมากขึ้น ตามนโยบายของชัชชาติ นอกจากนี้ สวนบางกอกใหญ่ยังต้องการการปรับปรุงศาลาแปดเหลี่ยมและสะพาน เนื่องจากมีความเก่าและผุพัง นายชัชชาติกล่าวว่า สวนแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ สองจุดห้า ไร่ ที่มาวันนี้เพราะต้องการหาทางออกเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อประชาชน โดยแนวคิดที่ดีคือสวนต้องอยู่ใกล้บ้านประชาชน ตนตั้งใจผลักดันนโยบายกรุงเทพ สิบห้า นาที สร้างสวนสาธารณะไม่ใหญ่มาก แต่ต้องกระจายทั่วกรุงเทพ และให้ผู้คนใช้งานได้จริง ให้เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่า คนเดินจากบ้านมาได้ ไม่ต้องเดินทางไปสวนขนาดใหญ่ใจกลางเมือง สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเริ่มงาน คือต้องคุยกับหน่วยงานต่างๆ อย่างการทางพิเศษ รฟม ทางหลวงชนบท ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้มีพื้นที่ว่างอยู่ทั่วกรุงเทพ แล้วเราต้องเจรจาขอมาใช้ ให้เป็นพื้นที่เปิดให้ประชาชน ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ หัวใจคือกระจายได้ทั่วกรุงเทพ มีจำนวนมากพอ และประชาชนเดินถึง นายชัชชาติยังกล่าวว่า ยืนยันว่าตนสามารถทำงานได้กับทุกฝ่าย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการทำงาน หลายวันมานี้ได้พบทั้งว่าที่สกจากเพื่อไทย ก้าวไกล และประชาธิปัตย์ ขณะที่บ่ายนี้จะไปพบกับสกไทยสร้างไทย และนาวาตรีสิทธาธิวารี ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เพื่อดูปัญหาเขตสายไหม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ